สวัสดีจ้า มาจ้า เรามาทำกับข้าวกันนะคะ วันนี้จะผัดเนื้อวัวจ้ะ วันนี้จะผัดเนื้อวัว Hello，大家好，今日炒牛肉啊，炒牛肉有咩材料？過嚟睇下先啊。เรามาดูเครื่องกันเลยจ้ะ มีกระเทียม กระเทียมหั่นเป็นแว่นนะคะ หอมใหญ่ พริกหวานสามสีนะคะ สีเหลือง สีเขียว สีแดง 呢度材料就有蒜片、洋蔥、燈籠椒，三色燈籠椒啊，黃色、綠色、紅色啊。 เรามีเนื้อวัว เนื้อวัวนะคะ เนื้อวัวอย่างดีหั่นเป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ ไปซื้อมาแช่แข็งนะคะ แช่แข็งนะคะ ไปซื้อมาเป็นเนื้อวัวของญี่ปุ่นนะคะ เราหมักไว้ก็จะมีผงคนอร์ พริกไทย แล้วก็จะมีน้ำมันพืชนะคะ เราหมักไว้นะคะ 呢度醃咗啲牛肉咧，買急凍翻嚟㗎，肉粒嘅，牛肉粒嘅嚇，買翻嚟啊，有啊雞粉啦、胡椒粉啦，仲有啲少少放少少少啲油，生油落去啊。OK，咁啊落少少粉啦，攞嚟炸先啊。เดี๋ยวจะไปทอดก่อนนะคะ เราจะไปทอดก่อน เดี๋ยวเราจะมาใส่แป้ง โอเค เราจะมาใส่แป้งข้าวโพดก่อนนะคะ ใส่แป้งไม่เยอะนะคะ ใส่ไปนิดเดียวประมาณ 1 ช้อน ช้อนนี้ 1 ช้อนประมาณนี้ 落放少少呢個粟米粉落去，咁啊撈一撈佢先，咁啊攞嚟炸嘅嚇。เดี๋ยวเราจะมาทอดนะคะ จะเอามาทอดจ้า ทอดแล้วจะไปผัดนะคะ มันจะได้ง่ายๆนะคะ โอเค ง่ายแล้วก็สวยงามจ้า ขอล้างมือแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคจ้า เรามาทอดกันเลยนะคะ โอเค ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันลงไป เราจะมาทอดเนื้อก่อนนะคะ 我哋會去攞去炸先，攞去浸油，就叫做浸油啊。หรือภาษากวางตุ้งเรียกว่า 浸油 浸油หมายถึงแช่น้ำมันนะคะ หมายถึงแช่น้ำมันจ้ะ 浸油โอเค รอให้ร้อนก่อนนะคะ โอเคจ้าน้ำมันพอร้อนใส่ลงไปเลยนะคะ 啲油啱啱熱就放落去啊。เราไม่ได้ทอดให้มันแบบว่ากรอบนะคะ เขาเรียกว่าแช่น้ำมัน ทอดมันออกเหลืองๆทอดมันออกเหลืองๆก็ใช้ได้แล้วจ้ะ รอจำเหยาอ่ะโอเค ทอดให้เหลืองนะคะ ทอดอีกสัก2 นาทีจ้ะ 再炸多2分鐘。
โอเค ประมาณนี้นะคะ ตักขึ้นก่อนจ้า 不上嚟先啊 ตักขึ้นมาก่อนนะคะ โอเค ตักขึ้นมาก่อนจ้า โอเคนะคะ เอาเทน้ำมันก่อน ใช้กระดาษนะคะ เช็ดกระทะ 抹一抹，索一啲油先。 เช็ดน้ำมันออกก่อนนะคะ โอเค ประมาณนี้ เปิดไฟ ใส่น้ำมันนิดนึง 放些少油落去。 ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ นิดเดียวพอ ไม่ต้องเยอะ ใส่กระเทียมแว่นเข้าไป 放啲蒜片落去。 爆ให้เคย ผัดให้เหลืองเลยจ้ะ ผัดกระเทียมให้เหลืองเลยนะคะ โอเค โอเค พอกระเทียมเหลืองดีแล้ว เราก็ใส่ผักลงไป 放啲菜落去，兜一兜佢。ใส่ผักลงไปผัด จากนั้นก็ใส่เนื้อวัวที่เราผัดตะกี้นี้ที่เราทอดตะกี้นี้ใส่ลงไป 放啲牛肉，頭先炸啲牛肉放落去，โอเค ใส่พริกไทย胡椒粉，胡椒粉，蠔油，ใส่น้ำมันหอยเข้าไป ประมาณ1ช้อน ซีอิ๊ว少少豉油，少少夠啦。น้ำมันงา少少麻油，ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึง 放少少老抽落去啊，啲咁多老抽，OK。兜一兜佢先，ผัดก่อนนะคะ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาล落放啲糖落去，โอเค ผัดก่อนจ้า จากนั้นเราก็จะมาใส่เหล้าจีนนะคะ 放啲酒落去，ใส่เหล้าจีนไปนิดนึง少少酒落去啊。จากนั้นเรามาทำแป้งเปียกนิดหน่อยนะคะ ใส่แป้งเปียกนิดนึง ใส่แป้งเปียกนิดนึงนะคะ แป้งเปียกนะคะ แป้งเปียกนิดนึงซิวๆหรอที่整個芡啊ผัดเลยจ้า ใส่แป้งเปียกนิดเดียวนะ ไม่ใส่เยอะนะ 唔好落咁多芡喎，落少少芡就得㗎啦。唔落都可以嘅，唔落都可以。中意落少少，落少少芡落去，ใส่นิดเดียวนะคะ ใส่ไม่เยอะ นิดเดียวพอ โอเค 少少芡啊，等佢索埋啲汁。เปิดไฟแรงนะคะ โอเค 搞掂 เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสริมปีบ ใส่จานได้เลย ใส่จานนะคะ ผัดเนื้อวัวของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ 炒牛肉粒就搞掂啦，大家係咪好簡單咧？ง่ายนิดเดียวนะคะ ง่ายๆ เองจ้า 好簡單啦，大家。好啦，再見啦，拜啦，จ้า บ๊ายบายจ้า。